ไม่ใช่แหละ
สบายดีทุกคน
ร้อยเบิ่งน้องได้เด้อนะ
ป้าให้ย่อยเคี้ยว <laughs> ทานได้อยากเห็นลูกทานบักโม่วะ จอดถ่ายอยู่เด้อเด้อ พ่น
เดี๋ยวจะให้อ่านเลยเด้อ
หน่วย10 บาทเบิดบ้านนี่นะ โอ้บักโม่น้องมอสปลูกไล่เลี่ยกันซุ่มเฮาแหละพี่น้องบ่ได้รดน้ำหน่อยเนาะบ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยไปปลูกอยู่ไร่อ้อยเขาเจ้านี่ ใครอยากเห็นลงทานได้เด้อบักโม่หน่วย10 บาทเนาะ โลทานบักโม พ่วมกำลัง
แต่มันนิบไว้ก่อนมันเป็น
กระแจกตอนค่ำก็ได้ตอนบ่ายก็ได้ กลับมา
สบายดีพี่น้อง
ลงมาอาบน้ำมาแหว่ร้านสีเขียวเพราะว่า มีวันเกิดกันพี่น้องเอ้ยเอาวันเกิดไผวะ
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ฮู้จักพี่น้องเอ้ยแตกสวดๆอยู่
แต่นี่อยู่ปากช่องมันยังหู
<laughs> มันคือดังดีใช่นี่
ไปได้เฮ้ย ที่แรกนางว่านางสิซื้อแต่เค้กมาให้ลูกนางเป่า
วันเกิด วันเกิด น้องมังกร
บัดนี้แหละ อ้ายผัดซื้ออันนี้มาให้
มาแหว่เพราะอ้าววันเกิดอ้าวก็ครูบ่ฮู้ก็ผู้อยู่ใกล้ๆนะ
ตกข่าว
ตกข่าว ทางแท้ก็ขี่อัน รถไกลไปก็มาอยู่บัดแหว่ก็แหว่อยู่แหว่เว้าแล้วก็ไปต่อของแนวแบบแล่นเฮ็ดเวียกได้บ่ได้นั่งเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยสาธุบุญ อึ้นอยู่สู้ฮอดครึ่งแล้วสู้บ่ดำครึ่งและสู้เฮ็ดมีนะ
อ้าวกูกินบ่เบิดสู
บ่ทันได้ลวก
บ่เอ้ยมึงสิไปแจกจักโมง
มาแรง
ใครอยู่ดอกสามมื้อแลง ทันอยู่ดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ถ้าเขาอยากตอนนี้ก็กูสามารถแจกได้แต่ว่าเป็นเศษหมี่ดิบ ถามเขา
เฮ้ยให้เขาไปเฮ็ดลวกเองเป็นถุงเป็นถุง
อันหน้ามันกับตักใส่ถุงบ่อ้าย
ถามเขาถามว่าพัดมีบ้ายัง ก็สกินตอนนี้ก็สามารถกินได้ แต่มันบ่สุก
โอ้ย
กินแล้วตอนนี้
เบิ่งหาซิเบิ่งซิมือบ่าวมี
เพชรแล้ว
แซ่บ
แซ่บมากเพชร
หักเพชร
เพชรจนจะหายกู
ไผเอาบ่วงเค้กลงนะบ่โอ้ย
นี่เอาเมียในมึงนี่ตัวหนึ่งนี่
มีแต่บ่วงเค้กนั่นแหละ
กูมึงมานำหลัง
ยังเฮ้ย
ยังก็ มังโมยังก็
คิดแล้วมึงจะได้
มันเจ้าขายโมหน่วย10 บาท ใครอยู่เห็นลงท่านมา หน่วย10 บาทก่อน
ทำเขาเฮาแล้ว
เฮ้ยเว้าเว้า เว้า
สบายดีพี่น้องบ่แพงหรอกหน่วยละ10 บาทพี่น้องเอ้ย ถ้าก็ได้ผู้ใหญ่จะดีกันหน่วย15เอ้า
เว้ย
อยู่ไทยเลยหน่วยละ20 บาทผู้เด้อนี่นะ
ว่าตัวนี้
เพื่อโอนขายยางหน่วยละ15 บาท
เรื่องว่าหมากปลายมันเนี่ย ที่เขาไปปลูกอยู่ไรอ้อย
แต่ว่ามันหวานได้
ชุกขากบ่
มันเก็บแต่มือซื่นแล้ว
คำพ่อจังขวัญเหี่ยเบิด
ฝากผู้ใหญ่ใจะดีอุดหนุนร้านเลยเด้อพี่น้องน้องมอสกับลุง ไปปลูกแป๊บแป๊บไปเอาจากสวนเขามาอยู่เซโน
แม่นสมมุติว่าเบิ่งคลิปซ่าอยากเฮ็ดลงทานกับคนถูกยากไร้ก็ได้เนาะโอนเงินมาแล้วก็จ่ายบ่าวมอดแล้วก็ให้เขามาเอาเลยเนาะหรือว่าเอาไปยายให้เขาเนาะสมมุติว่าลงทานบ้านเฮามันแล้วก่อนนะเด้ลงคลิปซ่าเด้
ลงขีบซ่านะแบบเผื่อสิลงเด้พอข้ามาแล้วนี่
พอขาเพิ่น
หน่วย15 บาทผู้ใหญ่ใจดีนั่น
ลุงบักมอดบ่อน
ลุง
อืม
อีเอ้ย ผู้บ่าวแพ้ของโม่ไปปาด
จะมาใจดีไทยปะข้ากันได้บ่ ตาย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  เพิ่นให้ซีมก่อนว่าซั่นมาป่ามึงดูมันแดงใจวายอีหลีบ่ตวน มึงระวังนะตวน
ของตัวนี้บ่ฟันได้ดอกของยายเตียงโลดผู้โลดกับผู้
<laughs> เอาอย่าเตียงกับว่าสิคลิปเลยได้เดี๋ยวนี้
เอาคลิปได้ยายเตียง เมื่อยไรแม่เจ้าเลยได้
พูนพูน ทีมงานพูน เออ เปิดประตูเข้าห้องน้ำแล้วปิดนะเด้อ
ปกติแล้วมันหลายคน
หลายคนเลยใครเจ้าใคร
นั่นเธอก็ลืมเนาะบ่ได้ตั้งใจคือไปเปิดนะ
เอาไปมันกินเมื่อไรมอง
ว่ามันสิเหลือบ่
โอ้ยมันสิเหลือบ่แต่หมูมันยังกินเฮ้ย บ่แต่มันเข้าสวนหมูก็กินเฉย
เขาบ่บอกว่ามันอยู่ไหนก็ แหมหูเด้
เย็น
เอาไปกินเลย อะไรเขากินน้ำแหน่ปลานั่นน่ะปลาหนึ่งมังนาวน่ะ โอ้ย กินกับ โอ้ยมึงดูพี่น้องท่านสิเอิ้นกับมันหน่อยครับตาสั่งอะไร
เต็มจานอยู่
เต็มจานยังมันหน่อย บ่เคยเค้กบ่ปานใด
เอามานี่ มันจะกินนี่
บ่ได้ฮู้ว่าวันเกิดวันเกิด
มาแล้วมึงกันแล้วกิน เอาให้มันในตู้เย็นนั่นยังวะ
แซ่บมีแม่
เออแซ่บ
นี่แม่สดใส่บักพริกนั่นนี่น้ำแม่
มันในห้ามในตู้เย็นนะ
ปลาในตู้เย็นน่ะปลาหนึ่งบริ
อันนี้แม่สดแบบมาเห็ดนี่แม่นี่
บ่อันนั้นใส่แน่เนาะ
ทางพริกในน้ำแซ่บไปดิ
แม่มันกินมานี่
อ่าเด้ เผ็ด
เออพริกยำ
ไปดีไปได้เด้อพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย พอดีไผได้
เออ
ไผไวไผได้กับวันนี้ว่า อือเฮาเราจนเมื่อยหยอกๆไอ้แม่เอ้ย
บ่
เมื่อย ชาถูบุญยังวะ เฮ้ย กูมากินข้าวเช้า10 โมงได้นี่ กูจนสั่น
มีแห้งดาว
เน่ามึง มันน่ะห่วงบ่มีแห้งด่าอีแม่เอ้ยโอ้ย มันสะอาด
เอาบ่ตกเถาะ
เฮ็ดเวียกจนลืมกินข้าวอีแม่
เออ
10 โมงเช้าอ้าวท่านน่ะกินข้าวเช้าว่ะ ปกติ8 โมงก็กินแล้ว
บ่มาแต่เฮ็ด
มึงเฮ็ดเวียกได้จนบ่ได้นั่ง
อันนี้ก็หังกันแล้วนี่กันนะ
เกี่ยงบ่อยู่กับมะขาม
ฮะ
เกี่ยงบ่
อิหยัง
ของกินนั่น
เกลี้ยงเกลี้ยง เกลี้ยงแล้วยังเข้ามาพี่นะ
เออ
<laughs>
เกี่ยงเนาะ
แสดงว่าสแต็กเก่ง
เจ็บมาก คนเป็นเจ้า
ขับมาแล้ว
เอา เตรียมสิคนน้ำเขาไว้ แตกเซลๆอยู่พี่น้องเอ้ยคนก็ได้ ทางใดก็ บุญพี่น้องเอ้ยทางใดก็อยากซอยยังวะ เพชรได้บัดเนี่ย
เก็บไว้ขวดเปล่าว่าน้ำมันหายหน้า
บ่มอดซุกบ่สุหมากบ่ เก็บเบิดแล้วนะสวนน่ะ
ทิ้งไว้กับบักลายเนี่ย
เป็นนะฮะ
น้องมอสโอ้ซุกหมดเหลือแต่หมากบ่ซุก
<laughs>
ซุกหมดได้นี่นะ
บ่ ปลูกไว้เขามาเบิ่งให้แม่เขากิน
เอาในอ้อยหั่นใด มังโม่อยู่อะไรอ้อยน่ะแบ่เขากินเบิด
บ่วางตัวมานี่ เห็นอยู่แม่นะ
แน่
ไปเลยยังงามอยู่
บ่มัด
มือมันละเขาปล่อยแม่
โอ้ย
คือบ่กินแบะนะบ่
แม่นเลยแนวนะ
บ่เห็นโตแบะ
อันนี้ได้สปูกนั่นลายอ้อยคือกันบ่ โอ้ยสื่อข้าวเน่ามึง
แก่มาจากเชโนเอ้ย
ว่านี่อยู่คนทาง
บ่ คันค่อยเมาเบิดนี่
ใส่ไรนี่มา
โพนพางมันอยู่ใส่สู
ทางบ้านสะพอนสะพอนเด้
ฮะ
เฮ้ยไปคนสะพอน
เออ
ครับได้น้อง
คนบ้านสะพอนแล้วเห็นสะพอนอยู่เมื่อไหร่
บ่ เอ๊ะเห็นสาวพรอีก
ธรรมดา
บ่ธรรมดาได้นะน้องมดนะ
เห็นว่าคนดัง
เป็นคนดังพุ่นน่ะ บ่มีสิเมาบ่หรือจังได ฮะ บ่มีเมาบ่
เอาไปแจกโรงทาน
ปี๊บ เฮ้ย
เจ้ากับคนมานี่
เฮ้ย
บ่นับ เอามันได้ข้างล่างเลยกันนับไปข้างหน้าเด้
อ๋อ คือบ่ให้เขาแก่เขาโลด
ให้เขาแก่ไปลงวัดไปนับอยู่วัดคนแล้ว
เออ
เขาแก่ให้แก่มาส่งแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเขาแล้วกัน แล้วก็นั่นแหละไปเฮาแจกเขาก็จะ
มาแรงแก่มังโม่
เดี๋ยวเจ้าเข้าไปบ้านน้ำเขา
อืม
เข้าไปเบิ่งน้ำเขาให้เขาลงใส่ก็ลงไปหัน
เออ บ่มีเมาเบิดบัดปีด
บ่
รถไถหนึ่ง
5,000 หน่วย เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปกินกันจังหน่อย เดี๋ยวเขาสิยับนับ
หากอันสุกเบิดเนาะ บ่พามักได้ก็สุกเบิดบ่ เออหั่นน่ะเนาะ สุกเบิดเลย เขาเลาะแค่แหละสุกเบิดเลย
แล้วเราเอามีดมาก่อน
ของไผซะตัวนี้น่ะ
เดี๋ยวห้องเจ้าน้ำครับ
เพิ่นซื้อบ่
คือสิแม่นเขาบ่ฮู้คือกันนะว่าผมคือได้พอเห็นแล้วเลือกคือกันนะ
อ๋อ อืม ฉันมาเม้นแท้ตดโหลดก็ได้
โอ้ย แน่นอนไป ใครว่าตดนะ
มื้ออื่นสิเริ่มเฮ็ดอีกบ่งานน่ะ
แม่น
คันแม่นน่ะอยากแล้วแล้วเนาะ ไปมื้อนี้เนาะ
เออ ไปเขาติดแล้วอยู่ดอก
ได้จักมื้อแล้ว เขาไปเฮ็ด 3 มื้อเนาะ
3 มื้อ
แล้วบ่ 7 มื้อ
น่าสิแล้วอยู่
อ๋อ เท่าใดเลย บ่มีเมานะ ขายคุยกันมาจอบมาแจบ เขาตกลงเมาเบิดเลย <laughs> บ่มีเมาเบิด <laughs> เฮ้ย สาครถามมาเมาเองหน่อยเด้อเฮ้ย <laughs> เออ ตูบทางนั้นกันนะ อันนี้ก็สิเตรียมคนน้ำเขา เจ๊ดำสิเมือเผาน้ำว่าซั่น ไปพี่น้อง ขึ้นเฮือนยายเงิง เตรียมคนข้าวปุ้นเขาทางนั้นก็ได้ เตรียมคนข้าวปุ้น คนนั่นยังเขาเลย อีจอยกับอีซีน่ะสิยุล้อเฮ้ย ใส่น้ำข้าวปุ้น เออ เออ สิเฮ็ดแนวใดซะ กับเพื่อน เออ สิยุใส่ล้อเขา